ท้องมา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เทียนบูชาพระรัตนตรัย
คุณพ่อสุนทรนะครับคุณแม่ สาธุโอ้มาปฏิบัติธรรมกันตัวนี้เนาะ คุณแม่ประพิมพันธ์นะครับพิมพ์อักษรนะครับ
พี่น้องกัน
คุณพ่อสว่างนะครับ
ไม่ตาย
เออนะครับญาติโยมญาติธรรมนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลพิเศษนะครับวันนี้นะครับ เด้อนะครับ
ที่ไม่เกี่ยวชีวิตก็มีอยู่ อามันนี่ให้แม่เทศซะเป็นผู้ภาวาเนาะ หาพี่น้องมาเท่ากับมานั่งกันมา
ไล่เถินสิได้บันทึกเสียงเด้นี่
เอ อใดก็มาได้
ไล่เถินสิได้บันทึกเสียงเด้นี่
แต่มันบอกว่าได้มันบอกยากเลยเด้ แต่ยามมันบอกได้เราใส่มันมันคง อ่าทำไมไม่เทศทำไม เออ
นะครับวันนี้จะได้ฟังเสียง พิเศษนะครับ
แต่ยามมันใส่ได้ใส่มันก็ครับ แต่ใส่มันบ่ได้ก็แล้วแต่มึงเด้อ เออเอาว่าตัวว่าตัว อารมณ์ตัวใหญ่ ไม่วาง
ปิดพัดลมตัวไหนเนี่ยพยาบัง
พัดลมตัวใหญ่โอ้ ว่าได้เงี้ยเนี่ยนั่น แต่มาหา ต้องอยู่ใส่แบบนี้ เออ
ยังถามไม่อยู่บ่
สาธุ
อ้าว
โอกาสค่ะ พร้อมเพรียงกราบ แสงเทียนส่องสองพันปี ที่พ่อจุด ใครจะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี แสงเทียนส่องสองพันปี ที่พ่อจุด จะ ไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกา เทียนคงอยู่คู่คำพี แสงเทียนส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่า พุทโธ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธองค์ได้ตรัส รู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำความสุขมา มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขันเรียงเป็นทานอยู่ซ้อนลน ปวงขา พระนกกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้า เถิด สาธุ พระรัตนสีพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันต งอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จา มา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จา มาตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จา มา
ญาติโยมทั้งหลายทุกทุกฝ่ายเด้อ สายทานศรัทธา อันสมบูรณ์บริบูรณ์ภายในจิตในใจของใครของมัน พระรัตนตรัยล้นฟ้าเหลือแผ่นดิน จิตใจของเราก็เสมือน แผ่นดิน ที่รองรับทุกสิ่งทุกประการ อันนี้ถือว่าเป็นหลักธรรมที่สำคัญ จากนี้ไปสำรวมกายสำรวมวาจาให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษ คือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามแล้วก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งจิตตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิติตัง
สาธุอามาพันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสิลังวิโส อะเย
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
ขออนุโมทนาจังจังเด้อคุณหมอ ญเลิศ สายสุดนอผู้บารมีของอาจารย์สมัยถึงแก่กรรมไป อันนี้ ก็เลยร่วมทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนอของคุณหมอบุญเลิศ สี่สิงหาคม ข้าราชการบ่ได้มาเนาะ แม่นตัว เนาะเฮ็ดเมื่อใดก็บ่ผิดดอกเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าถวายสังฆทาน หนึ่งพันบาท ถวายบำรุงใต้ขันลงตายหนึ่งพันบาท อุทิศบุญกุศลให้ นายล่า ล่าบอก เออนอ สมบูรณ์ แม่เคนสมบูรณ์ คุณครู พงศพัฒน์ สายสุดปู่ย่าตายายและญาติพี่น้องที่หูรับไป เจ้าเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยเนาะอันนี้จึงขออนุโมทนาอานิมนต์จากนาโคบ้านพี่น้อง ถวายสังฆทาน